สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็เป็นเชฟอีกวันหนึ่งนะคะ ตอนจะสองทุ่มแล้วนะคะ กับเมนูที่ชื่อว่า เกาเหลาปลาหมึกหรือตำเกาเหลาหนวดปลาหมึกนะคะ อันนี้ปุ้ยก็เอาช้อนชามที่บ้านเนาะ มาจัดตกแต่งนะคะ ถ้าใครมีไอเดียก็แนะนำปุ้ยได้นะคะ หน้าบ้านก็เป็นรถเช่าเนาะ นี่เลยค่ะทุกคนจะประมาณนี้เลย ปลาหมึกนี่ปุ้ยอ่าล้างน้ำแล้วก็ลวก แล้วก็ก่อนจะลวกก็ล้างน้ำโซดาแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าอาหารซีฟู้ดมันจะมีกลิ่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตำเกาเหลานะคะ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำจิ้มมาราดแบบนี้เนาะ แยกให้เป็นเกาเหลา ลองดูค่ะทุกคน เอาของในบ้านที่มีนะคะ มาใช้ประโยชน์นะคะ อาจจะสวยงามในแบบของปุ้ยแต่คนอื่นก็อาจจะมองเป็นธรรมดาเนาะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความคิดและการสร้างสรรค์นะคะ แต่รสชาติรับรองไม่แพ้ที่ไหนเลย <laughs> อันนี้รับประกันเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะตักให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเอาปุ้ยทำรสชาติกลมกล่อมนะคะ แต่ออกจะซีฟู้ดนิดนึง เพิ่มความเปรี้ยวเพราะว่าเรากินกับปลาหมึกเนาะ นี่เลย น้ำข้นๆ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยทุกคน เดี๋ยวนะคะ ทานแบบนี้นะคะ วิธีทานเนาะ นี่เลย ตักน้ำข้นๆเลย เต็มคำไปเลยค่ะทุกคน ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ที่ชอบทำกับข้าวเนาะ มีอะไรก็แนะนำไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ